ตีคักๆเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิ
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหลาไปบ่ได้ แม่สิไปวัด อีหลาไปบ่ได้
เอาอีหลาสิไปกับแม่จังไดแม่ไปวัด
แซ่บบ่
ไปอาบน้ำให้แน่ไปอาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดแฮงบ่
เผ็ดแฮง
โอ้ย โอ้ย ขี้เดียด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะ ไปหาผ้ามาเช็ดแม่ โอ้ย บ่กินแล้ว บ่กินแล้ว โอ้ย บ่กิน ขี้เดียด ขี้เดียด โอ้ย ขี้มูกวะนี่แม่ ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
ตังเอีย เอ้ย ตังเอีย
ของไผ ของพ่อ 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 เอากินน้ำแหน่ เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอา เอา อย่าทุบ อย่าทุบ
มีน้ำแข็ง
อย่าทุบ มันสิแตก
ตีน้ำแข็ง
น้ำแข็งอิหยัง
เอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย